ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราทำผิด พูดผิด คิดผิด เราไม่ได้ดูจิตดูใจ ไม่ได้ดูการกระทำของเรา เรานึกว่าเราทำถูก พูดถูก คิดถูก คนอื่นผิด เนี่ย อันนี้มันเป็นการเข้าใจผิด มันเป็นการเข้าใจไม่ถูกไม่ตรง เรียกว่าเข้าใจไปตามกิเลส เข้าใจไปตามความคิดเห็นตัวเอง มันเข้าข้างตัวเอง มันไม่ได้มีพรสั้นพรยาว มันไม่ได้มาดูตัวชีวิตจิตใจของเรา ดังนั้นคนทุกคนเกิดมาต้องมีจิตมีใจ ไม่ต้องการความทุกข์ ความทุกข์เกิดขึ้นนั่นแหละ เพราะเราไม่เห็นความคิด ความคิดมันคิดไปแล้วให้รูปให้กายได้ทำตามความคิด ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนสั้นๆ เรียกว่าใบไม้กำมือเดียว คำว่าใบไม้กำมือเดียวนี่ก็สั้นๆ ศีลก็รวมลงมาที่ตรงนี้ สมาธิก็รวมลงมาที่ตรงนี้ ปัญญาก็รวมลงมาที่ตรงนี้ แม้ให้ทาน ไหว้พระสวดมนต์ก็รวมมาที่ตรงนี้ ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะได้รับผล ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะได้ไปสวรรค์ ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะได้ไปนิพพาน ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะไปตกนรก ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะไปเป็นเปรต อันนั้นมันถูกน้อย เรายังไม่เห็นธรรม ยังไม่รู้ธรรม ยังไม่เข้าใจธรรม มันต้องตกนรกไปแต่เดี๋ยวนี้ ความทุกข์ความร้อนนั่นแหละเป็นนรก ความไม่รู้จักอายนั่นแหละเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำอะไรผิดผิดถูกถูก ปั้มปั้มเปื่อเปื่อ ทำไม่พอเป็น กินไม่พอเป็น อันนั้นเขาเรียกว่าเปรต เปรตมันจึงปากเล็กท้องมันใหญ่ กินเท่าใดไม่พอ เขาว่าเปรตมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อเราเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างที่พูดนี่ตายไปก็ไปตกนรกจริงๆมันต้องตกนรกแล้วเดี๋ยวนี้มันจึงไปตกนรก หลังจากการตายแล้วโน้น ไปสวรรค์ไปนิพพานก็เช่นเดียวกัน ลักษณะของสวรรค์ตาเห็นอันดีหูฟังอันเพราะ จมูกดมอันหอม กายเรานี่เนื้อหนังเรานี่ ทุกอันนิ่มนวลทุกอันพอใจว่าจะไป กินอาหารมีรส ถูกต้อง คือมีอันถูกใจ ก็เป็นสวรรค์แล้วมัน ในทางตรงกันข้าม ไม่พอใจ ของเหม็น ของไม่สวยไม่งามเป็นนรกอีกแล้วอันนั้นก็เป็นนรกอีกแล้วเนี่ย นิพพานมันเนี่ย นิพพานก็หมายถึงความเย็น เย็นอกเย็นใจใครจะพูดอย่างใดก็สบายใจเพราะดูจิตดูใจเรา คำพูดนั้นมันเป็นเพียงสมมุติว่าดีว่าชั่ว ว่าสุขว่าทุกข์มันเป็นเพียงสมมุติอันนั้นก็สมมุติจริงโดยสมมุติ ท่านให้รู้จักว่าจริงโดยสมมุติ อยู่ที่ไหนมันก็ยังมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีพระเจ้าพระสงฆ์มันก็มีอย่างนั้นถึงไม่มีพระเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องมีอย่างนั้น ดังนั้นจึงปฏิบัติตัวเราให้ตัวเราเป็นพระขึ้นมาได้จริงๆพระนั้นจึงว่าอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่นาก็ได้อยู่ที่สวนก็ได้อยู่ตลาดลาดลีขายสิ่งขายของได้ทั้งนั้น พระจึงแปลว่าผู้ประเสริฐ พระจึงแปลว่าผู้สอนคน คนใดสอนคนให้ละชั่วทำดีนั่นแหละคือพระ คนใดจิตใจไม่งอนแง่นคลอนแคลน ตึงอกตึงใจได้ท่านก็เรียกว่าพระ มนุษย์บัดนี้มนุษย์เรียกว่าเป็นผู้หักห้ามจิตใจได้จิตใจไม่โลเลจิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจไม่ขุ่นมัวจิตใจไม่คิดไปทางเลวร้าย ท่านเรียกว่ามนุษย์ มนุษย์จึงเป็นผู้มีจิตใจสูง บัดนี้มนุษย์สาเทโว มนุษย์สาภูโต มนุษย์สาภูโตคือผู้เป็นใหญ่ในเรา ผู้เป็นใหญ่ในจิต ไม่ให้จิตซ้ายลงไปข้างต่ำเรียกว่าเป็นคนเป็นมนุษย์สาภูโต บัดนี้หักห้ามจิตใจได้ รู้เห็นจิตใจได้เรียกว่าเป็นมนุษย์เรียกว่ามนุษย์สาเทโว มนุษย์เทวดา มนุษย์เทวดาก็มีความละอายในการทำการพูดการคิด ทำผิดพูดผิดคิดผิดไม่ทำอันนั้นคนโบราณท่านจึงสอนว่าทำผิดพูดผิดแล้ววานนี้ อันความผิดอันนั้นแหละเป็นครูดีกว่าครูดีกว่าอาจารย์ดีกว่าตำรับตำรามาสอนเรา ครูอาจารย์สอนเรานั้นเพียงจำได้ บัดนี้เราทำผิดเองพูดผิดเองคิดผิดเองทุกข์เกิดขึ้นมาให้เราได้รับ ผลของมันคือทุกข์เกิดขึ้น อันนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอริยสัจ เรื่องอริยสัจสี่มันเป็นอย่างนั้นบัดนี้เมื่อทุกข์ไม่เกิดขึ้นมันก็เป็นสวรรค์มันก็เป็นนิพพาน ท่านจึงว่ามนุษย์สมบัติ มนุษย์นี่เป็นสมบัติ ทุกอย่าง สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเนี่ยเป็นสมบัติของสวรรค์เป็นสมบัติของนิพพานนิพพานเป็นสมบัติของเราสวรรค์เป็นสมบัติของเราเมื่อเราทำใจเราได้อย่างนั้น แต่จิตใจไม่ต้องทำมันหรอก เพียงแต่เรามารู้เท่าทันเหตุการณ์ บัดนี้ในทางตรงกันข้ามนรกก็เป็นสมบัติของเรา สัตว์เดรัจฉานก็เป็นสมบัติของเราเปรตก็เป็นสมบัติของเรา เพราะเราทำแล้วนี่ อันนี้แหละคนโบราณท่านจึงว่า ความผิดเป็นครูความผิดเป็นครูท่านสอน เมื่อทำผิดแล้วอย่าเพิ่งทำต่อไป แก้ได้ ดังนั้นอดีต อนาคตนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปสอนไม่ให้ไปแก้ ท่านสอนท่านแนะนำให้แก้ปัจจุบัน ท่านสอนท่านแนะนำให้แก้ปัจจุบันกำลังมันคิดวูบขึ้นมา ดีใจเสียใจแล้วก็มาจับความรู้สึกคว่ำมือหงายมือกำมือเหยียดมือ ตบแข้งตบขา จับตัวเรานี่แหละพลิบตาหายใจเอียงซ้ายเอียงขวา ความคิดมันก็วางจากอันนั้นเข้ามาอยู่ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกนี่จึงเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ที่สุดเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดคนใดยังไม่พบ ยังไม่เห็นยังไม่เป็นยังไม่มีก็ถือว่าเว้าเล่นอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นการเว้าเล่น พูดจริงๆอันนี้พูดให้ฟังจริงๆตามความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนอริยสัจสี่ สอนอริยสัจสี่เป็นหัวใจพุทธศาสนา เป็นหัวใจพุทธศาสนาเป็นแกนพุทธศาสนาเป็นแกนพุทธศาสนาเรื่องอริยสัจสี่นี้ท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นคำว่าอริยสัจสี่นี่เราพูดได้ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ท่านสอนทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคท่านสอนอย่างนั้นแล้วก็ไปนั่งกรรมฐานกันบัดนี้ นั่งพิจารณากายในกาย ให้รู้จักกายในกายกายในกายก็ให้รู้จักการเคลื่อนไหวของกายนี้เอง เวทนา ให้รู้จักเวทนาในเวทนาเวทนาก็หมายถึงเสวยอารมณ์ หมายถึงเสวยอารมณ์คือการเคลื่อนไหวทุกข์สุขมันอยู่ที่ตรงนี้ท่านสอนอย่างนี้ จิตตานุปัสสนาให้พิจารณาจิตในจิตเนี่ยท่านสอน ให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ของจิตจึงพิจารณาจิตได้ท่านว่า บัดนี้ให้พิจารณาธรรมในธรรม ให้พิจารณาธรรมในธรรมเนี่ยธรรมนี่คือมือแล้วนี่ทำดีทำชั่วนี่ เท้าเรานี่ก็ทำดีทำชั่วคำพูดเรานี่ก็ทำดีทำชั่วจิตใจมันนึกมันคิดขึ้นมามันก็คิดดีคิดชั่วพิจารณาที่ตรงนี้เอง พิจารณาที่ตรงนี้เองจึงว่าพิจารณาธรรมในธรรม อันนี้ท่านเนี่ยว่าใส่สติปัญญาอยู่ที่ไหนก็เป็นวัด อยู่ที่ไหนก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนก็อยู่กับพระพระจึงแปลว่าผู้สอนคน ตัวเรานี่แหละเป็นพระตัวเรานี่แหละเป็นบัณฑิตตัวเรานี่แหละเป็นคนพาล ตัวเรานี่แหละเป็นผู้ไปตกนรก ตัวเรานี่แหละเป็นผู้ไปสวรรค์ตัวเรานี่แหละเป็นผู้ไปนิพพาน ท่านจึงสอนย้ำเข้ามา คำเก่านี่แหละคำเดิมนี่แหละ มันเป็นเปลือกเป็นกระพี้เป็นแก่นเป็นแกนมันลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าจนถึงที่สุดของทุกข์ ขั้นต้นที่สุดท่านสอนอย่างนี้ ให้รู้จักทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรื่องอะไรอยู่ที่ตรงไหน ทุกข์เกิดขึ้นเพราะความคิดเรานี่ ออกนอกตัวเราไป คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ นี่คิดไปแล้วนอนไม่หลับเป็นบ้าเนี่ยมัน คนจึงเป็นบ้ากันเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ใช่บ้าไม่นุ่งเสื้อไม่นุ่งผ้าไม่รู้จักอายอันนั้นบ้าอันนั้นบ้าหมดสติหมดปัญญาหมดกำลัง หมดเลี้ยวหมดแรงอันนั้น บ้าที่เราลืมโตไปนี่ ทำผิดพูดผิดคิดผิดไปนี่ บ้าเพราะไม่รู้จักความคิดเรานี่ นี่แหละมันก็ตัวเล็กๆขึ้นมาก็ขึ้นมาก็ขึ้นมาโตขึ้นโตขึ้นก็เลยเป็นบ้าเป็น100%นี่มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเรียนหนังสือมากๆก็เป็นบ้าได้เช่นเดียวกัน เรียนทางธรรมมากๆก็เป็นบ้าได้เช่นเดียวกัน มีเงินหลายๆก็เป็นบ้าได้เช่นเดียวกัน ไม่มีเงินก็เป็นบ้าได้เช่นเดียวกันบ้าอันนี้อยู่กับคนทุกคนไม่ยกเว้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นท่านจึงสอนให้รู้จักเรื่องอริยสัจสี่นี่จริงๆไม่ยาวท่านว่าใบไม้กำมือเดียว ใบไม้กำมือเดียวนี่ท่านว่าให้ทานก็จะมารวมที่ตรงนี้รักษาศีลก็จะมารวมที่ตรงนี้ ทำวิปัสสนาก็จะมารวมที่ตรงนี้ ทำอันใดอันใดทั้งหมดเลยจะมารวมที่ตรงนี้จุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะจิตใจมันออกนอกตัวเราไป เราไม่รู้สึกตัวเรา เมื่อมันคิดออกไปข้างนอก ไปรับอารมณ์ข้างนอกดีใจเสียใจ พอใจไม่พอใจ ยึดถืออยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ เอาแหละนั่นแหละตัวทุกข์ตัวสมุทัยผลมันออกมาเนี่ยผลออกมาก็ได้รับทุกข์ ถ้าจะว่าทุกข์ ทุกข์ตัวนี้เนี่ยมันสองศัพท์กลับกันทุกข์สมุทัยสมุทัยทำให้ทุกข์เกิดก็ตัวนี้แหละ ตัวทำให้ทุกข์เกิดขึ้นไม่อื่นไกลเลยน้อยๆนี่ บัดนี้มรรค เป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ มรรคก็เห็นการเคลื่อนไหวของเรานี้เอง มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็เห็นก็รู้ จิตใจมันนึกมันคิดก็เห็นก็รู้ จึงเป็นมรรคมรรคแปลว่าดู มรรคแปลว่าสมมรรคแปลว่าเบิ้งมรรคแปลว่าสัมผัสมรรคแปลว่าแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยท่านว่าอย่างนั้น จึงเป็นข้อปฏิบัติคือปฏิบัติที่ตรงนี้ ใจนะตัวนี้ปฏิบัติไม่ใช่เอามือปฏิบัตินะนี่ ตัวใจพวกนี้ปฏิบัติโตสติโตสมาธิโตปัญญาโตเห็นแจ้งโตรู้จริงจิตใจมันนึกมันคิดพุนะเป็นปฏิบัติ มันเห็นมันรู้มันเข้าใจพุนะเป็นตัวปฏิบัตินะ จึงว่ามรรคจึงเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์เมื่อเราเห็นเรารู้เราสัมผัสจิตใจมันนึกมันคิดแนบแน่นอยู่ที่ตรงนี้ มันก็เลยไม่หลงโตไม่ลืมโตไม่หลงจิตไม่ลืมจิต มันก็เป็นใหญ่ในโตได้เป็นใหญ่ในจิตได้มันก็บังคับโตได้มันก็บังคับจิตได้ นี่ขั้นต้นๆที่สุด ทุกข์ก็เลยไม่เกิดขึ้นก็เลยเป็นนิโรธพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น พ้นไปจากโทสะโมหะโลภะที่มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะปัจจุบัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนแล้วสอนแต่เรื่องปัจจุบันเท่านั้น อันนี้แหละเป็นการพัฒนา เป็นการวิวัฒน์พัฒนา เป็นการยกหูสู่หางเป็นการทำดีให้ตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจวะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจ มันมีพร้อมทุกอย่าง มันมีการรักษาศีล มันมีการทำกรรมฐาน มันมีการให้ทาน อย่างสูงสุด ในคำกล่าวคำสอนทางพุทธศาสนานี้ ทานทำไม สูงทำไม อาจจะมีความข้องใจอย่างนั้น ทานหมายถึงเสียสละ ใครพูดใครสอน ไม่ไปสนใจเลย หูได้ยินแต่มันไม่สนใจ มันฟังได้แต่มันไม่สนใจ มันสนใจดูแต่เฉพาะจิตใจนี่เอง คำพูดคำสอนอันนั้นจึงมันไม่เข้ามาได้ อันนี้แหละเพิ่นว่าจิตใจสงบ จิตใจสะอาด จิตใจสว่าง มันอยู่ที่ตรงนี้ เพราะเห็น เพราะรู้ เพราะเข้าใจที่ตรงนี้ เรียกว่าสะอาด สะอาดก็คือจิตใจไม่ขุ่นมัวนั่นเอง สว่างก็หมายถึงการเห็นแจ้งนั่นเอง สงบก็หมายถึงมันไม่ไปยึดไปถือนั่นเอง คือมันไม่ไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เท่านี้แหละ เด็กก็ปฏิบัติได้ ผู้ใหญ่ก็ปฏิบัติได้ คนกลางคนเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็ปฏิบัติได้ อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ นี่แหละใบไม้กำมือเดียว ใบไม้กำมือเดียว แม้ที่สุด เข้าวัดก็ได้ ไม่เข้าวัดก็ได้ รับศีลก็ได้ ไม่รับศีลก็ได้ มันสมบูรณ์แบบแล้วอันนี้ ที่นำมาเล่าให้ฟังนี่ เพื่อเตือนจิตสกิดใจบุคคลผู้ที่ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยฟังเทศน์ ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ก็สำเร็จได้เช่นเดียวกัน เพราะมัน นะมารวมที่จุดนี้นี่เอง ดังนั้นการพูดการสอนนั้นจึงว่าทำของง่ายๆนี่ ให้มันง่ายเข้าไป ทำของมันยุ่งยากเนี่ย ให้มันสบายเข้าไป ทำของมืดเนี่ย ให้มันเห็นแจ้งเข้าไป ธรรมะนั่นคือตัวทุกคน ถ้าเราไปโกรธคน ไปด่าคนก็ไปด่าธรรมะ ถ้าเราไปโกรธคนด่าคนก็ไปด่าศาสนา เมื่อเราโกรธศาสนา ด่าศาสนาแล้ว เราก็ไม่มีศาสนา เราก็ไม่เห็นศาสนา เมื่อเราไปโกรธคนด่าคน เราก็ไปด่าธรรมะ ไปโกรธธรรมะ เราก็ไม่เคารพธรรมะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงเคารพพระธรรม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงเคารพพระธรรม ยกมือไหว้ตัวเองให้ได้ ยกมือไหว้ตัวเองให้ได้ กราบตัวเองให้ได้ ยกมือไหว้ตัวเองทำไม ยกมือไหว้ตัวเอง ถ้าคนอื่นยกมือไหว้เรา เรายกมือไหว้ตัวเอง ไม่ใช่ยกมือไหว้คนนั้นนะ เห็นว่าเราทำดีพูดดี ยกมือไหว้ตัวเองได้ ก็เป็นการยกมือไหว้คนอื่นพร้อมๆกันไป ท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้น มีตาทิพย์ มีหูทิพย์ไม่ใช่ตาทิพย์อยู่ที่นี่นั่งอยู่ที่นี่ไปเห็นโน้นไกลๆพุ่นอันนั้นมันตาทิพย์ของบุคคลผู้ที่รู้อย่างนั้น หูทิพย์นั่งอยู่ที่นี่ฟังคนพูดไกลๆได้ยินอันนั้นมันหูทิพย์บุคคลผู้เส้นนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเห็นตัวเรา นี่แหละจึงว่าเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าใจธรรมสัมผัสกับธรรมอยู่กับธรรมนอนกับธรรม ไปไหนมาไหนไปกับธรรมะอยู่กับธรรมะ ไม่ปล่อยปละละเลยธรรมะออกไปที่ไหนเลย อันนี้แหละการปฏิบัติธรรมที่จะเอาไปใช้กับชีวิตของเรา เข้าวัดก็ได้ไม่เข้าวัดก็ได้รักษาศีลก็ได้ไม่รักษาศีลก็ได้เป็นการพัฒนาตัวเอง เป็นการพัฒนาตัวเองเป็นการสัมมนาตัวเองเป็นการสังขายนาตัวเอง ให้รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้เห็นจิตเห็นใจตัวเองร่างกายนี้ มันเน่าเปื่อยเป็นถ้าตายแล้ว แต่จิตใจนั้นตายไปแล้วเขายังเอาเรื่องมาว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเนี่ยมันตายไม่เป็น ความดีความชั่วมันมีประจำอยู่ในโลกนี้ถ้าคนดีนะมันโอ้คนนั้นดี คนนั้น นะพูดดีคนนั้นมีธรรมะเนี่ยตายไม่เป็นความจริงนั้นจึงตายไม่เป็น ความจริงนั้นจึงตายไม่เป็นความชั่วก็ตายไม่เป็นความจริงก็ตายไม่เป็นเช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม ดังนั้นจึงว่า อยากให้ทุกคน ได้ประพฤติปฏิบัติตัวเอง อย่าให้มันเป็นบ้า มีเงินมากๆก็ทุกข์ ไม่มีเงินก็ทุกข์ มีเงินมากๆก็ไม่ทุกข์ ไม่มีเงินก็ไม่ทุกข์ถ้ารู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจแล้วมีความรู้มากๆก็ทุกข์ เรียนหนังสือมากๆก็ทุกข์ ถ้าไม่รู้ไม่เห็น วันนี้เรียนหนังสือมากๆมีความรู้มากๆก็ไม่ทุกข์ เรียนทางโลกจนจบปริญญาเอก นอนไม่หลับเป็นบ้า ไปเอายามากินยาระงับประสาทแน่ทุกข์ไหม อันนั้นแหละทุกข์ที่ว่าไม่รู้จักสมุทัย ไม่รู้จักความคิดตัวเอง